สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 99 Unofficial บริษัทเอเจนซี่ที่ไม่มีวันหลับไหล ไม่ว่าจะวันไหนๆ ก็ไม่เคยได้หยุดพัก
แต่หนูอยากหยุดเลย
เรากำลังตามหาพนักงานใหม่ไฟแรงในหลากหลายตำแหน่งงาน แต่ถ้าจะให้มาพูดอย่างเดียวก็คงจะไม่น่าสนใจ เราไปฟังเสียงจากคนในออฟฟิศกันดีกว่าค่ะ ว่าทำงานกับ 99 Unofficial แล้วชีวิตดียังไง
ทำงานที่นี่เหรอคะ ไม่ต้องมีหรอก office hour ไม่ต้องมาสแกนนิ้วสแกนหน้าให้วุ่นวาย ไม่ต้องมาเบียดกับใครบนรถไฟฟ้า อยากจะทำงานตอนไหนก็ได้ ขอแค่งานเสร็จก็พอแล้วแก
ก็เพราะงานไม่เสร็จนี่แหละ จะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับสักที office hour อะไรไม่รู้จักเขาหรอกทำมาทั้งวันทั้งคืน ไม่เคยได้ไปเบียดใครบนรถไฟฟ้าเขาหรอก หามาก็มาตั้งแต่ตี 5กว่าจะได้กลับก็เกือบเที่ยงคืน ไม่เคยได้เห็นเดือนเห็นตะวันกับเขาหรอก
อย่าว่าแต่หาแฟนเลย แค่เวลาจะปัด Tinder ยังไม่มีเลยแก
ที่นี่นะครับพี่ๆทุกคนในออฟฟิศใจดีกันมากๆเลย ผมเพิ่งมาทำงานใหม่ๆ พี่ๆก็ทักทายถามไถ่กันอยู่ตลอด ผมรู้สึกได้เหมือนอยู่บ้านเลยครับ ดีใจมากที่ได้ทำงานที่นี่กับทุกคนครับ ถามอยู่นั่นแหละ ถามมันเข้าไป พี่เจสช่วยมาดูคอมให้หน่อย น้องเจสช่วยดูหน่อยคอมมันร้อนอ่ะช่วยมาดูหน่อยได้ไหม รู้จักไหมคำว่า Data Engineer งานที่ไม่ได้ไว้ว่าซ่อมคอมอ่ะไม่ต้องทำงานมาแล้วมั้ง อยู่บ้านก็ซ่อมคอมให้แม่ มานี่ก็ซ่อมคอมอีก พี่เอา QR มาเลยเดี๋ยวผมโอนเงินแล้วให้พี่ไปซ่อมร้านข้างตึกเอานะ
พี่เจสมาดูคอมให้หน่อย รอบเนี้ยเสียบปลั๊กแล้วนะ แต่มันก็ยังไม่ติดอ่ะ
จ้า
ผมมันเป็นคนขี้เบื่อ ไม่ชอบทำงานในออฟฟิศที่นี่เลยตอบโจทย์ผมมากเลยครับพี่ขอแค่มีงานส่งเนี่ยผมจะไปนั่งทำงานที่ไหนก็ได้ทำงานออนไลน์กาย on bed หิวก็แย่แล้วพี่แบกงานไปทำทุกที่ work from everywhere ของแท้ถึงตอนปีใหม่ผมอยู่บนดอยเนี่ยยังโดนตามงาน แล้วนี่ถ้าผมหยุดยาวไปดำน้ำเนี่ยพี่จะไม่ตามผมให้ไปทำงานกับเต่าทะเลเลยเหรอ แบกทำงานไปทุกที่เนี่ย
คนที่นี่เนี่ยมนุษยสัมพันธ์ดีสุดๆค่ะ ทักทายกันตลอดพูดคุยกันทั้งวันแพรเนี่ย enjoy สุดๆเลยค่ะ ก็ไอที่ว่าทักๆกันเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ ซื้ออะไรมากินก็ทัก ซื้อข้าวมากินก็ทัก ซื้อขนมมากินก็ทัก เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยจะกินพี่เข้าไปด้วยนี่แหละค่ะ แล้วก็อีเรื่องเมาส์มอยเนี่ยหนูรู้แล้วค่ะว่าลูกพี่นัทสอบได้ที่หนึ่ง
ลูกพี่เก่งเนอะ
ผัวพี่แอนก็ถูกหวย
คนจะรวยช่วยไม่ได้
แต่สิ่งที่หนูไม่รู้เนี่ยคือเมื่อไหร่พวกพี่จะหยุดพูดกันสักทีคะ
โอ้ยแกอย่าให้พูดตั้งแต่ทำงานที่เนี่ยนะไม่เคยเหงาเลยสักวันเดียวได้เจอผู้คนมากมายได้เมาท์มอยไม่มีวันหยุดบอกเลยว่าจอยมาก ปล่อยให้ฉันเหงาบ้างก็ได้นะเดี๋ยวก็เรียกประชุม เดี๋ยวลูกค้าก็โทรมาเดี๋ยวหัวหน้าก็โทรมาโทรทั้งวันโทรอยู่นั่นแหละโทรไม่เว้นวันหยุดราชการเดี๋ยวนี้นะนาฬิกาปลุกก็ไม่ต้องตั้งปลุกแล้ว7 โมงเช้าโทรมา morning call ตามงานทุกวันเป๊ะเวอร์
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 99 Unofficial ชีวิตดีๆ ที่ลงตัว อย่าลืมส่งเรซูเม่กันเข้ามาเยอะๆนะคะ เรายังต้องการเพื่อนร่วมงานกันอีกเยอะเลยค่ะ มาร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันเยอะๆนะคะ พวกเรารอคุณอยู่ค่ะ ฮะลูกค้าขอแก้ เดี๋ยวบอกน้องๆนะ ว่าวันนี้มีโอทีจ้ะ
วันนี้มีโอทีจ้ะ